สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สอง แปด สอง แปด รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ห้า สาม สอง ห้า สาม สอง ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ห้า แปด แปด ห้า แปด แปด นี่ก็เป็นผลหวยสามฮานอย งวดวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามผลการออกรางวัลในงวดถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ